14,000 ล้านปีก่อน พลังงานสสารอะตอมและโมเลกุลกำเนิดขึ้น จุดเริ่มต้นของฟิสิกส์และเคมี 5,000 ล้านปีก่อน ดาวเคราะห์โลกกำเนิดขึ้นมา 4,000 ล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้นบนโลก ถือเป็นจุดเริ่มต้นของชีววิทยา 70,000 ปีที่แล้ว ภาษาได้เกิดขึ้นนับเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ และเมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมา ในยุคกรีกโบราณตามอารยธรรมบาบิโลเนียน เชื่อว่าสารต่างๆเนี่ยล้วนประกอบขึ้นจากธาตุ 5 ดินน้ำลมไฟ และก็อีกหนึ่งธาตุวิเศษคืออีเทอร์ มีนักปราชญ์คนหนึ่งที่มีแนวคิดสวนทางกับเรื่องธาตุ 5 เขาเชื่อว่าสสารทุกอย่างเมื่อแบ่งลงไปเรื่อยๆแล้วจะเจออะตอมที่เล็กที่สุด แต่แนวคิดนี้ได้ถูกปิดกั้นด้วยอิทธิพลทางศาสนา ใครคิดต่างถือว่านอกรีตก็จะมีโทษถึงชีวิต ความเชื่อตามหลักธาตุ 5 ก็เลยอยู่กับผู้คนมาอีกนับพันปี จนเมื่อราวๆ 200 กว่าปีที่ผ่านมา แนวคิดเรื่องอะตอมเนี่ยได้กลับเข้าสู่เส้นทางวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ตรงกับช่วงกรุงรัตนโกสินทร์เพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่ๆในซีกโลกฝั่งตะวันออก ส่วนบนโลกอีกฟากหนึ่งในยุโรปและอเมริกาค้นพบอะไรกันบ้าง ถ้าคุณอยากเรียนรู้เรื่องราววิทยาศาสตร์ในรูปแบบสนุกๆแบบนี้ เล่มนี้คือคำตอบครับ สิ่งที่พูดไปเมื่อกี้คือเนื้อหาในวิชาเคมีระดับชั้นม.4 ที่น้องๆสายวิทย์จะต้องเรียนกัน ในเล่มนี้เราจะอธิบายเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ด้วยภาษาพูดที่เข้าใจง่าย เมื่อน้องอ่านคิดตามน้องก็จะเข้าใจได้อย่างง่าย เรามีภาพประกอบที่จะช่วยให้น้องจินตนาการเข้าใจได้ว่านักวิทยาศาสตร์แต่ละคนทดลองอะไรยังไงค้นพบแบบไหน ซึ่งเป็นจุดสำคัญมากเลยที่น้องจะต้องไปเจอในชั้นเรียนรวมถึงในห้องสอบด้วย จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าน้องได้เรียนรู้ในรูปแบบที่ชวนติดตาม น่าสนใจ และใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายแบบนี้ น้องก็จะสามารถเก่งวิชานี้ได้ ในเวลาอันสั้น